พาไปดูอุปกรณ์ป้องกันภัยทางระเบิด ไอ้เส้นตัวเนี้ย ไม่รู้จักชื่อนะพี่น้องมันชื่อมันชื่อมันชื่ออะไรยังไม่รู้นะ มันมีหน้าที่ทำอะไร มันเอาไปติด ให้เป็นลักษณะแบบเป็นพุ่มเป็นพุ่มล้อมรอบรถถังอ่ะ มันป้องกันได้จริงไหมมันป้องกันไม่ได้หรอก เนี่ยมันจะมาติดรอบรอบรถถัง เป็นของใครเป็นของลูกน้องของนายปูตินเขาทำกันเขาเรียกว่าอุปกรณ์ป้องกันภัยทางระเบิด ป้องกันได้จริงไหมไม่ได้ เนี่ย เอาไว้ป้องกันไม่รู้ว่ามันเอาเอาไว้ป้องกันอะไรแต่คิดว่ามันป้องกันแรงกระแทกของกามิกาเซ่ เวลากามิกาเซ่กระแทกมามันก็มาถูกตัวรองพื้น มันจะทำให้ แรงกระแทกเหวี่ยงเข้าไปไม่ถึงข้างในนี่หลังจากมันติดเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้มันติดน้อยมันมีตัวที่ติดเยอะกว่านี้อีกเต็มเลยเหมือนขนอ่ะ เหมือนขนเม่นอ่ะแต่มันจะมีฝอย ถ้าขนเม่นมันจะไม่มีฝอยใช่ไหม ติดเหมือนขนเม่นแต่มันจะมีฝอยข้างบน ตามที่เขาบอกเขาบอกว่าเอาไว้ป้องกันอาวัตถุระเบิด เป็นของลูกน้องนายปูตินนะ นี่คือรุ่นที่เขาอัปเกรดอัปเกรดใหม่นะ มันป้องกันได้จริงไหม ไม่มีหรอกพี่น้องอัน อ่าว่าไม่มีอาวุธชนิดไหนที่มันป้องกันวัตถุระเบิดได้จริงในสนามรบนะไม่มี ไม่รอดสักราย เป็น คลิปวิดีโอที่ลูกน้องนายปูตินเขากำลังรีวิว ให้ผู้บังคับบัญชาการทราบว่าตอนนี้เขาอัปเกรดรถถังใหม่แล้ว ป้องกันลูกเป็นลูกระเบิด เนี่ย เวลาทำเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้ มันมันมีหลายเวอร์ชันนะเป็นสิบสิบเวอร์ชันเลยนะ ให้สังเกตดูข้างบนนะ ที่เป็นดอกที่เนี่ยเห็นไหม บาง รถถังบางคันเนี่ยมันจะเต็มรถเลยนะลักษณะแบบนี้เต็ม ซ้ายเต็มขวาข้างบนเต็มไปหมดเลย รูปลักษณะ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้บางเวอร์ชันก็ไม่มี เนี่ย ข้างบนข้างล่างอันเดียวกัน รถถัง ที หกสิบสอง ดูแทบไม่ออกเลยพี่น้องว่ามันคืออะไรเนี่ยบางรุ่นมันก็จะเป็นแบบนี้นี่คือรถถังที่ลูกน้องนายปูตินเขาอัปเกรดใหม่นะป้องกันระเบิดได้จริงไหมไม่ได้อะ อันนี้คืออะไรรถขนส่ง โห อะไรก็ไม่รู้นี่นี่นี่เวลาติดเสร็จมันเป็นอย่างนี้นี่ อุปกรณ์เชื้อเพลิงชัดๆเลย แต่มันบอกว่าเป็นอุปกรณ์ป้องกันระเบิด ดูไปดูมามันจะช่วยเผาให้เกียบสนิทมากกว่าเดิม เป็นเทคโนโลยีที่ลูกน้องนายปูตินเอามารีวิวเพื่อจะหลอกขายให้เกาหลีเหนือกับอิหร่าน